สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับนาตกปลาทุกท่านครับวันนี้พบผมเก๋ฟิชชิ่งชาแนลครับ ฝากกันนะครับเด้อช่องเก๋ฟิชชิ่งนะครับวันนี้พาท่านผู้ชมกับนานาตกปลามาตกปลาอยู่ที่คลองเจ้าครับ คลองเจ้าบางบ่อครับ เดี๋ยวเขาเอิ้นซื้อคลองหนึ่งคลองอหย่างเงี้ยผมก็จำไม่ได้ มาเทื่อแรกครับเปิด จี พี เอส มาครับเห็นนานาเขามาตกหลายครับเขาได้กันเลยมาลองเบิ่งครับมาเทื่อแรกครับ ลงน้ำ หูพักตบจนเปียกนะครับตอนนี้ก็ลงเบ็ดเป็นทีเรียบร้อยครับ เป็นเวลาเจ็ดโมง สิบนาทีครับ ลงเบ็ดเดียวเบ็ดเสร็จเจ็ดโมงสิบนาทีครับ หาเบิ่งครับ ว่าสิได้ชื่อนานาเขามาตกบ่ นานาเขามาตกเขาฟ้ากันได้อยู่ ผมมาทีเดียวก็จะสิเป็นยังไงครับ ก่อนอื่นก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเก๋ฟิชชิ่งชาแนลด้วยครับเด้อเป็นไม้ติดถนนครับนี่ครับ ถนนอยู่ข้างหลังครับ ผมก็มาทางถึงบางหน้าตาดครับ ลงน้ำเปียกครับพี่น้องครับ ใส่บ็อกเซอร์ลงครับ เดี๋ยวก็ไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆไม้ครับอย่างไรก็อย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามคลิปของเก๋ฟิชชิ่งชาแนลครับฝากนะครับเบิ่งบรรยากาศไม้ครับ นี่ครับบรรยากาศไม้ครับท่านผู้ชมครับ นานาครับ ผู้ใดเคยมาก็คอมเมนต์ได้นะครับเด้อว่าเป็นยังไงครับ กับมาลงไม้นานาเพิ่นครับนี่นานาเพิ่นเฮ็ดไม้เฮ็ดผาไว้ครับ แต่ว่าก็ฮ้อนแน่ครับเพราะว่าหันหน้าใส่ดวงอาทิตย์ครับ นี่ครับเป็นไม้คลองยาวครับ ผม เพิ่งมาเทื่อแรกหาหม่องลงยากครับบ่ค่อยรู้จักครับ ผมเห็นหม่องนี้มันโล่งครับ นี่ครับ หม่องนี้มันโล่งดี ผมก็ได้ลงครับ นี่ครับ มาเทื่อแรกของผมครับจะสิเป็นยังไงครับ ลงเบ็ดเดียวเรียบร้อยครับหาขั้นครับ เอามาหาขั้น จะสิเป็นยังไงหรอครับ ถ้าติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเก๋ฟิชชิ่งใช่ไหมครับรอชมเลยครับ นี่ครับนาหน้าครับปลาตัวแรกเข้าก็มาครับลืมตั้งกล้องครับบ่ได้ตั้งกล้องไว้ครับมันเงียบแห้งครับสี่สิบนาทีครับปลาตัวแรกมาครับ นี่ครับ เป็นปลานิลครับ สี่สิบนาทีครับปลาตัวแรกมาครับ ไปครับรอส้มแต้มต่อไปครับมาครับปลาหมานเนาะครับปลานิลครับ รอส้มแต้มต่อไปครับนานาครับนี่ครับ ครับท่านผู้ชมครับ แต้มสองครับ นี่ครับ เป็นปลานิลนี่ก็ครับปลานิลหน่อยครับ เก็บไปเวิร์ดครับมันในมาเดี๋ยว ติดตามตัวต่อไปครับ ครับท่านผู้ชมครับ แต้มสามแต้มสี่ก็มาครับ ครับ แต้มที่สามครับบริทายจักคลิปครับ มันห่อนเนี่ยครับว่างโทรศัพท์เลยครับถ่ายไว้ แดดส่องแห้งครับโทรศัพท์ห่อน ครับ สี่แต้มครับ ครับ รอชมผลงานนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อเก๋ ฟิชชิ่งชาแนลครับได้มาสี่แต้มนะครับ ถ้าเบิ่งรถถังครับรถถังสิมีบ่ มาตามหารถถังกับปลาตะเพียนครับ อยากได้ปลาตะเพียนครับ แต่บ่รู้ว่าสิได้หรือบ่มื้อนี้ครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ ผมสิย้ายไม้ครับนี่ครับ ได้มาหาแต้มครับแดดแห้งครับสู้ไว้ครับสิย้ายไม้ไปเบิ่งไม้ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งไม้ใหม่ของผมเลยครับ แดดแห้งสู้ไว้ครับหันหน้าใส่แดดบ่ไหวครับสิคนสิตายก่อน โทรศัพท์ก็ฮ้อนแล้วโทรศัพท์ครับ สิไปหาไม้ใหม่ครับ ไปครับไปเบิ่งไม้ใหม่ของผมครับ เนี่ยครับ มาไม้ใหม่ครับท่านผู้ชมครับ ก่อนฮอดเซเว่นครับ
พรุ่งนี้ค่อยสรุปกัน
มาไม้ใหม่ก่อนฮอดเซเว่นครับ คลองเจ้าครับง่ายมากครับ มาขอลงข้างๆหน้าเพิ่นครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้
นี่ หน้าเพิ่นมาตกคนนะครับ ถ้าชมผลงานครับไม้ใหม่เป็นยังไงครับ ของเก่าได้ห้าตัวครับปลานิ่นหน่อย ตากแดด ถ้าเบิ่งครับไม้นี่สิเป็นยังไงครับ ครับ แต้มแรกของน้าครับ
เฮ้ย
เฮ้ยตะเพียนครับใสสวยครับ ของนาการครับ
อาการครับผมอาการสวัสดีครับ
เนี่ยครับ มาตกข้างๆนาเขาครับ
แป้งพิซซ่าบอกอาการแป้งพิซซ่า
นาการแป้งพิซซ่าครับเดี๋ยวไปให้ดูแบรนด์ครับแบรนด์เหยื่อของแกครับผมก็ไม่รู้จักครับผมเพิ่งมาเจอครับ ผมไม่รู้จัก มาดูแบรนด์เหยื่อของแกครับ เนี่ยครับ แป้งพิซซ่านาการ ฟินเวอร์ไทยแลนด์ เนี่ยครับ สนใจสั่งได้ครับห้าสิบเก้าบาท โอ้ได้เยอะมากเลย
ด้วยนะบอกเขาตกสวายไว้ด้วย
ตกสวายครับนะ
ไปเก็บด้วย
มีครบทุกอย่างครับ
ปลาเก็บปลาสวาย
ปลาเกล็ดปลาสวายแป้งพิซซ่งพิซซ่า เหยื่อหมัก นาการแป้งพิซซ่าครับ เดี๋ยวในคลิปจะใส่ลิงก์ เฟซบุ๊กน้าเขาไว้ครับ เนี่ยครับ
เขาสมัครช่อง YouTube เขาสมัครจั่งใดเอาอีเมลบ่
แม่นครับเอาอีเมลเฟซนี่ละอีเมลที่มันใส่ YouTube นะครับ น่าพอเฮ็ดอยู่ขายเหยื่อ แล้วก็ไปตกดูพอเฮ็ดอยู่นี่ครับ
เอ้ยหน้าบ่เบิ่งข่อยมันสมัครจั่งใด มันกวดเบิ่งหน่อย
คุณผู้ชมครับ ปลาตะเพียนแต้มแรกครับหลังจากย้ายไม้มาครับ ประมาณสองชั่วโมงผ่านไปครับ ว่าจะได้แต้มแรกครับปลาตะเพียนใส่งามเลยครับ นี่ครับ บรรยากาศไม้ไหมครับก่อนหอดเซเว่นครับ ก่อนหอดเซเว่นคลองเจ้าครับนี่ครับ เบิ่งรอบๆไม้ครับนี่แหละ สิอดสายอยู่หอดหมูแดงครับขั้นมันหมาน นี่ครับ ปลาตะเพียนเฮาครับ ใส่งามอยู่ ได้ยักสิบตัวนี่ดีใจด้วยแนวครับนี่ ครับ ได้ไหมครับตัวนึงครับ เบ็ดของนาการครับ เพิ่นบ่อยู่ครับเพิ่นไปเข้าห้องน้ำ ไว้งัดเลย ครับปลาตะเพียนครับใส่งามครับ ตามต่อไปครับ ไม่ครับ ตะเพียนงามครับ สามชั่วโมงมาเที่ยครับ ใส่งามครับ ครับ นั่งจนสิรับแล้วครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ สรุปผลงานมื้อนี้ครับได้ปลาหาโตครับฮอดเฮียนเดียว เนี่ยซ้ำนี่ละ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เช่นนี้ครับท่านผู้ชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับแดดตากแดดเดียวเรียบร้อยครับมาตั้งแต่บ่ายโมงครับ แดดแน่ครับสูอะไรครับ หน้าดำหน้าแดดเบิด ไปแล้วครับผมครับ